ร้องไห้ไหมหรอ ก็ ต้องบอกว่าด้วยความที่ผมเป็น นักแสดงใหม่ด้วยซีนร้องไห้ซีนดราม่าเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก แต่ก็ดีใจนะที่แบบว่าทุกคนก็อินตามก็แบบว่าชมว่าแบบเออมันดีอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมาก ก็ คืออย่างที่ผมบอกไปจริงๆแล้วในสี่คนเนี่ยผมเป็นคนที่แสดง <laughs> เรื่องการแสดงก็ต้องบอกว่า ไม่เก่งที่สุด แต่ว่าก็แบบ พยายามมากอย่างซีนร้องไห้เนี่ยคือแบบ ใช้เวลานะใช้เวลาแล้วก็เราผ่านการเวิร์กช็อปผ่านอะไรหลายๆอย่างมาจนมาเป็นซีนนั้นให้ทุกคนได้เห็น ก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบ น้องเรนน่ารักทุกตอนเลย จริงหรือเปล่า นี่ทุกคนบอกว่า วันนี้ผมไปซื้อมาเสื้อตัวนี้เลย แมนยูเพิ่งซื้อมาวันนี้เลย เข้าช็อป Adidas แล้วก็ไปซื้อมาเลย สวยไหม เฮ้ย อยากจะบอกว่า EP หน้าเนี่ย ดีมากแต่ไม่ spoil นะ ไปรอติดตามกันเอง แต่ว่าดีจริงๆ บอกเลยว่าเข้มข้นแล้วสนุกสมการรอคอยแน่นอน อยากทุกคนผมรู้ว่าทุกคนอยากกด skip ปุ๊บข้ามไปวันพฤหัสเลย <laughs> เอารีวิวกล้องเหรอ มามามา นี่ทุกคนผมจะบอกว่าผมได้ DX 2 ตัวมา เป็น DX ของ DK 2 ตัว ตัวนี้จะเป็นของ Zero One ตัวนี้จะเป็นของ E อะไรนะ Saber ได้มา สวยมาก <laughs> หนูแสดงเก่งมากขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย ก็อย่างที่บอกเป็นมือใหม่แต่ผมก็เต็มที่ก็อยากให้ทุกคนชอบการแสดงของผมนะครับผมแล้วก็ชอบซีรีส์ของพวกเราทั้งสี่คนแล้วก็มีไมไวนะครับผม ถ้าจะชมว่าพวกผมสี่คนเก่งแล้วจริงๆต้องชมทีมงานด้วยเพราะเรื่องการตัดต่อก็แบบดีมากจริงๆ ช่วยผมไปเยอะเลย มีไมไวคือเก่งมากจริงๆครับที่แบบทำออกมาได้ดีมากทุกอย่างเลย นี่มีตัวนี้ของเซเบอร์ <laughs> ได้มาสองชิ้นเหมือนกันผมไปเดินพารากอนมา เอ้ย วันนี้จะบอกว่าที่บอกว่าจะมารีวิวกล้อง จำได้ไหมจะมารีวิวกล้องใช่ไหมแต่ว่า ผมแอบแกะไปแล้ว <laughs> แอบแกะไปแล้ว ก็จะให้ มาดูแทนละกันว่าที่แกะไปเป็นไงบ้าง ผมใส่ฟิล์มไปแล้วนะทุกคน ใส่ฟิล์มไปแล้ว แล้วก็ ลองถ่ายดูแล้ว ก็ตัวนี้ถ่ายปุ๊บ สวยมากทุกคนนี่ผมแกะเลนส์ให้ดู นี่แกะเลยออกมาจะเป็นอย่างนี้ สวยไหม สวยเนาะผมชอบสีนี้มากเลยมันเป็นสี มาเจนต้า สีที่ผมชอบ ทุกคนผมไปสั่งรองเท้ามาผมไปสั่งรองเท้าของ คอก ไอ้รองเท้าที่มันมีรูๆเยอะๆแต่เป็นสีมาเจนต้านะสีใหม่ที่เพิ่งออก สวยมาก นี่ตอนใส่ฟิล์มก็จะแบบข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะดึงออกนี่ปุ๊บแล้วเราก็จะเปิดออกมาได้เลย อย่างนี้ มันก็จะมีฟิล์มด้านใน แล้วเวลาเรามองเนี่ยเราก็คือต้องเปิดอันนี้ขึ้นเปิด ตัวฝา เอาเปิดไม่ออก <laughs> แป๊บนึงนะ ออกสิ ไอ้หนูโอ้ยนี่ไงทุกคนออกมาแล้วนี่พอเราเปิดฝาออกมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เลนส์มันจะอยู่ด้านในนะทุกคน เนี่ย เลนส์มันจะอยู่ เนี่ยเลนส์มันจะอยู่ในเนี่ย เนี่ยเวลามองเราก็จะเห็น เวลาถ่ายเราก็จะแบบมองจากนี้แล้วก็แบบกดชัตเตอร์ลงแปะ <laughs> น่ารักดี นี่ เป็นกล้องของคาโดยะซึคาสะนะครับผม ถามว่าคาโดยะซึคาสะคืออะไรก็ลองไป search ใน Google ดูนะครับผมเป็นนักแสดงชื่อมาซาฮิโร่เป็นนักแสดงชายสัญชาติญี่ปุ่นที่แบบผมชอบมากมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว เท่เท่มาก จริงต้องบอกว่าคอลเลกชันผมนี่เต็มตู้เลยนะเนี่ย อุลตร้าแมนอยู่ข้างหลัง <laughs> เต็มเลย 저와 결혼해 주십시오. 응? 내 반지는? 반지 주면 내가 생각해볼게. ขอแคปรูปหน่อย งั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กินข้าวกันหรือยัง เออ มีคนถามมาเยอะ ถามว่าคิ้วข้างขวาผมเนี่ย มันแหว่งใช่ไหม ใช่ครับผม มันแหว่งจากผมเล่าให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ย ผมเล่นฟุตบอล ผมชอบฟุตบอลมาก แล้ว <laughs> ตอนผมเล่นอยู่ผมก็โดนศอกเข้าโป๊ะเข้าเบ้าตา ตาเขียวเลย <laughs> แล้วก็เนี่ย คิ้วแตก มันก็เลยแหว่งจนถึงปัจจุบันเลย เป็นขีดอย่างเงี้ยลง